สถานการณ์โควิดที่จังหวัดเชียงใหม่ยังน่าเป็นห่วง ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังไม่ลด พบผู้ป่วยเพิ่มไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย รายต่อวันอย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่การระบาดในพื้นที่นั้นยังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อีกหลายแห่งด้วยกันค่ะ ทั้งแคมป์คนงานก่อสร้าง ชุมชนต่างด้าว โรงแรม โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย ห้างสรรพสินค้า ค่ายทหาร ร้านอาหารและบริษัท รวมถึงกิจกรรมรวมกลุ่มต่างๆ เช่นงานศพ และวงหมูกระทะ ซึ่งคงยังต้องเฝ้าระวังและดำเนินการควบคุมโรค เพื่อไม่ให้เกิดการแพร่กระจายเพิ่มขึ้น ล่าสุดนะคะ ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ได้สั่งปิด หก สถานที่เสี่ยงใน ห้า อำเภอ ที่อำเภอแม่อาย อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอแม่แจ่ม อำเภอสันทราย และอำเภอหางดง เป็นการชั่วคราว เพื่อควบคุมและป้องกันโรคในพื้นที่ รวมทั้งงดจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ออกไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน และให้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่ออย่างเคร่งครัด พร้อมกันนี้นะคะ ยังขอความร่วมมือกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ งดการเดินทางเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว โดยไม่จำเป็นเพื่อลดความเสี่ยงต่อการสัมผัสโรค